มาค่ะวันนี้น้องแอนทำก๋วยจั๊บญวนอีกแล้วนะคะ คัดจมูกค่ะภูมิแพ้แพ้อากาศค่ะอากาศเย็นค่ะถ้าอากาศเย็นโอ้โหจะแบบนี้แหละค่ะไหนจะฝุ่นจากผ้าไหมอีกค่ะ ก็เลยเออทำก๋วยจั๊บญวนสดร้อนๆค่ะ ข้าวเที่ยงนะคะเที่ยงพอดีเลยค่ะแต่เมื่อเช้านี้กินโจ๊กแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะน้องแอนทำก๋วยจั๊บญวนค่ะเส้นก๋วยจั๊บญวนสดนะคะซื้อมาจากบิ๊กซีค่ะ เยอะแยะเลยนะคะบิ๊กซีเขาจะมีก๋วยจั๊บญวนค่ะ เครื่องเครื่องใส่เครื่องที่ต้มก็จะมีกระดูกอ่อนหมูสับแล้วก็หมูยอค่ะ แล้วก็จะไปทำน้ำซุปไปต้มน้ำซุปไว้แยกหม้อต่างหากนะคะ ต้มน้ำซุปก็แล้วแต่ชอบใจค่ะน้ำซุปรสชาติเอาแต่ชอบใจค่ะ ก็ จะมีต้นหอมผักชีต้นตังโอผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็หอม หอมเจียวกระเทียมเจียวค่ะบางคนถ้าคนไหนถ้า กินไก่ได้ก็จะใส่เลือดไก่ค่ะใส่เลือดไก่ใส่ตีนไก่ได้ค่ะแล้วก็จะมีไข่เจียวเจียวแล้วก็ทำเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆค่ะแล้วก็มามาเอาลงมาโรยหน้าก๋วยจั๊บค่ะ แต่น้องแอนช่วงนี้น้องแอนไอน้องแอนก็เลยไม่ชอบกินของทอดทอดมันมันค่ะน้องแอนไม่จะไม่กินปลาทูพวกทอดไข่ค่ะ ของของทอดมันจะไปทำให้ไอยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ไอก็เจ็บคอค่ะอากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเนี่ย มะนาวค่ะบีบมะนาวสดๆใส่ค่ะ อุ่นๆร้อนๆสดนะคะ จะได้โล่งๆค่ะ เติมพริกไทยอุ๊ยน้องแอนลืมเติมพริกไทยค่ะ เดี๋ยวไปหยิบพริกไทยก่อนนะคะรอแป๊บค่ะ มาแล้วค่ะพริกไทยไปเอาพริกไทยในครัวค่ะ ใส่พริกไทยเยอะๆค่ะ จะได้ไล่หวัดค่ะ พริกไทยนี่คือสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเนี่ย มาค่ะใครจะทานกับน้องแอนมานะคะ อร่อยอร่อยค่ะทำเองนะคะ ขอบคุณค่ะ เพิ่งจะสระผมค่ะหมักผมไว้แล้วก็สระผมค่ะ น้องแอนทานก่อนนะคะมาค่ะมาค่ะ